สวัสดีค่ะ เก็บเห็ดอีกค่ะ เห็นบ่คะ ป๊าด มางามแท้ ป๊าด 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 โอ้ยเนาะ พุ้นน่ะ งามมัง นี่อีกดอกหนึ่ง นี่ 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 <laughs> อุ้ย กำลังขึ้นเลย ป๊าด ตาฮักแฮงเบิ่ง <laughs> เห็นบ่คะเพื่อนๆ <laughs> โอ้ย มันอยู่ใกล้กัน เบิ่ง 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 เพีย อุปุอยู่ เพีย เพีย เดี๋ยวเห็นบ่คะ โอ้ย โอ้ย ป๊าด ดู ไม่ต้องไปไกลเลยตัวเนี้ย <laughs> โอ้ย แต่ว่ามันหังมีอัน ป๊าด เป็นหนอนกิน โอ้ย โอ้ย ขาบ่ได้เลยค่ะ หนอนกิน ฝนตกแล้วนี่ก็ได้ เคลียร์หนอนออก <laughs> เสียดายเว้ยเนาะ พุ้นนะ ปาด ปาด เบิ่ง เบิ่ง นี่อีกดอกหนึ่ง เพิ่นสาวย่างไปไสเนาะเนาะ ปาด ไม่ อยู่นี่ มานี่ นี่ค่ะ นี่มาหาในนี้ เออ เนี่ย ฝั่งนี้มี มาหาเร็ว นี่ โอ้ย ดูดิ สวยมาก ดู เนี่ยมันขึ้น ดูสิ นี่อีกดอกหนึ่ง <laughs> เออ เนี่ยมันอยู่ใต้หญ้า
เห็ดอะไร ผึ้งเหรอ
เออ เห็ดผึ้งเนี่ยแหละ มันอยู่ใต้หญ้า มันเพิ่งขึ้น เนี่ย แสดงว่ามันต้องมีแล้วว่ามันมีหญ้ามอสด้วย นี่ค่ะ สวยๆ ใช่ มันดูหาง่ายไง นี่ค่ะ เออ เห็นไหม เจอไหม
เห็ดอะไรวะ เขาเรียกเห็ดอะไร ขาลาย
นี่สวยๆเลยนี่ สองดอก มันออกเป็นกลุ่มค่ะ ค่ะ มาเบิ่งดอกนี้กัน เป็นตาได้บ่ เป็นตา <laughs> โอ้ย อิหยังก็กินมันเบิดแล้วนี่ ตาย ตาย เสียดายแท้ ฮอยอันโตนั่นกินมัน ตัวทอก ตัวทอก ป๊าด เสียดายเนาะ ปาดออกเอา <laughs> นะ ทรง เป็นตาได้อยู่ดอก ปาดออกเอา เนี่ยเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่ เออ เนี่ยค่ะ โอ้ หักเบิด ใช่ไหม เดี๋ยวไปตัดเอาอยู่บ้านเอาค่ะ บ้านยังไปตัดค่ะ เพราะว่าเก็บ 1 ชั่วโมงต้องทำเวลา <laughs> ซั่วสิไปฮอดบ้านเนาะ เป็นชั่วโมงพุ้น แล้วสิได้เฮ็ดการบ้านอีก โอ้ย ครูให้อ่านหนังสือ ปุ้ย สวยให้มึงนะ ว่าอยู่แถวนี้เป็นตามีเห็ดมันปู ป๊าด ดอกบักใหญ่จนเทิน ขออย่าเน่าเด้อค่ะ อุ้ย สวย กำลังสิ <laughs> อีกสองสามมื้อก็ไปแล้วเนี่ย ป๊าด งาม ใหญ่แฮง อันนี้มันพันธุ์ใหญ่เลยนะเนี่ยเธอ พันธุ์ใหญ่ พันธุ์ใหญ่ สามดอกก็ใหญ่ โอ้ย เบิ่งดูพุ้นน่ะ นี่เห็ดอะไร โอ้ย ผึ้งน้อย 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 โอ้ย ขาน่ะได้อยู่แต่ดอกนะ ดอกมีแต่หนอน ค่ะ มาเบิ่งเห็ดดอกนี้ เฮ้ย ใหญ่คัก เห็ดผึ้งขาลายหลายหลายค่ะเพื่อนๆ เลือกเอาแต่ดอกจั่งซี้เลยค่ะบัดนี้ <laughs> มันหลาย เบิ่งค่ะ แบตเตอรี่ก็ยังบ่หลาย ชาร์จอยู่หั่นอัน อีกกล้องตัวหนึ่งชาร์จเบิดคืนแต่หั่นบ่ได้แบต <laughs> นี่ค่ะ สวยงาม เบิ่งเบิ่ง ป๊าด มางามแท้ เป็นตาเอาได้บ่ พุ้นน่ะ ป๊าด ได้อยู่ค่ะ ได้อยู่ <laughs> โอ้ ดอกเบ้อเร่อเลยเธอ นี่น่ะ เราเจอดอกเบ้อเร่อเลย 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 นี่ <laughs> สวย โอ้ย ขาก็ใหญ่ ไม่ เห็ดอะไรนะ ที่หมวกแดงๆ อะ อะไรนะ บรูนซบเหรอ
ไหนอะ
เนี่ย
โอ้ย สวยมากอะ
เออ เนี่ย นึกว่าจะแก่ ไม่แก่โว้ย
ถ่ายรูปหน่อย
โอ้ย ได้อยู่ โอ้ <laughs> แหม หลอกให้เราอยู่อีกแล้ว เออ ขาลายก็เอา ก็ดีอะ พรุ่งนี้ไม่ได้ไปไหนก็ดีอยู่หรอก จะได้ทำเห็ดให้เสร็จ กว่าจะอบเสร็จ กว่าจะแห้ง โอ้ย สวยๆ ค่ะ ได้อยู่ ตัวเองหิ้วไม่ไหวแล้วมั้ง <laughs> โอ้ย แต่ขามันเป็นไอเนี่ย มันขึ้นรา ตัดออกเลย แต่ดอกได้อยู่หรอก แต่อันนี้ก็แก่อยู่ค่ะ เพราะมันบ่ขาว มันเหลือง ไปปาดเอาก็ได้ โอ้ย แบตยังหน่อยนึง นี่ค่ะดอกหนึ่ง <laughs> ตุปุอยู่ ดู แหงหา โอ้ย ป่านี่ผัดมีให้หา มันหันย่างจนเมื่อย เห็นปะคะ โอ้ย พอสิกลับบ้านแล้วอัน พ่อเอา พ่อเอาบัดนี้ นี่ค่ะ สวยงาม มันเป็นแค่ยังสิขึ้นลาได้บุ มันขาวๆเกาะ อุ้ย เห็ดผึ้งไม่ใช่ขาลาย
นี่
มันเพิ่งจะขึ้น อ้าว <laughs> หัวหลุด
นี่ก็เห็ดผึ้งนี่
ก็ใช่ นี่ไง นี่ก็ใช่ หัวหลุด โอ้ มันเพิ่งจะขึ้นอ่ะ โอ้ย ได้ดอกก็เอาดอกนี่แหละ ช่างมัน
เอามีดแงะ
เออ เราไม่รู้ไง อุ้ย ดูดิ มันเพิ่งจะขึ้น ดูดู
นี่ โอ้ย อุ้ย ที่ว่ามันโตๆออกมา
เออ ตายแล้ว
บอกว่าให้ดูนะ ที่มันพูนๆน่ะ
เออ
เออ นี่ นึกถึง
โอ้ย เนี่ยมันเพิ่งจะออก
เก็บใต้ดินน่ะเนาะ
โอ้ย มันเพิ่งจะขึ้นเยอะเลย เนี่ยเล็กๆเนี่ยเห็นไหมนี่
โอ้ ใช่
เนี่ยเป็นดอกเล็กๆเนี่ย ลูกมันเนี่ย โอ้โห เล็กเกิน เราก็ไม่เอา เอาแค่นี้ <laughs> นี่ โอ้โห นี่เป็นเล็กๆยังอยู่เลย